เมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อน ที่เมืองอเล็กซานเดรีย นักคิดชาวกรีก Eratosthenes ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วง สองร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล โดยเขาทำงานอยู่ที่ห้องสมุดอเล็กซานเดรีย Eratosthenes มีความสนใจทางด้านภูมิศาสตร์ในการสำรวจทำแผนที่ให้มีความถูกต้องและเป็นมาตรฐานเป็นคนแรก ทำให้ในปัจจุบันเขาได้ขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งภูมิศาสตร์ จากการที่เขาทำแผนที่ทำให้เขามักจะเดินทางไปที่เมืองไซรีนี ซึ่งห่างจากเมืองอเล็กซานเดรียเป็นระยะทาง แปดร้อย กิโลเมตร ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาของทุกๆปีที่เมืองไซรีนี เวลาเที่ยงวันไม้ที่ปักไว้จะไม่เกิดเงาทอดผ่านออกมา เนื่องจากดวงอาทิตย์ทำมุมตั้งฉากกับพื้นโลก ซึ่งทำให้เงาตกอยู่ใต้วัตถุ Eratosthenes ได้พิจารณาว่าถ้าโลกแบนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาไม้ที่ปักไว้ที่เมืองอเล็กซานเดรียก็จะไม่เกิดเงาเช่นกัน แต่ถ้าโลกกลมไม้ที่ปักไว้ที่เมืองอเล็กซานเดรียจะเกิดเงาขึ้นเนื่องจากทั้งสองเมืองอยู่บนส่วนโค้งที่มีโลกเป็นทรงกลม จากนั้น Eratosthenes ได้จินตนาการว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน แสงจากดวงอาทิตย์ได้ฉายลงมาณไม้ที่ปักไว้ของเมืองอเล็กซานเดรียจะเกิดเงาในตอนเที่ยง แต่เมืองไซรีนีจะไม่เกิดเงา เมื่อลากเส้นจากไม้ที่ปักไว้ทั้งสองเมืองจะตัดผ่านจุดศูนย์กลางของโลก และลากเส้นจากยอดไม้ของเมืองอเล็กซานเดรียไปที่ยอดเงา จะทำให้เกิดมุมที่กางมีค่าเท่ากับมุมที่กางจากจุดศูนย์กลางของโลก โดย Eratosthenes วัดได้ประมาณ เจ็ดจุดสอง องศา เมื่อวัดมุมได้ เจ็ดจุดสอง องศา มุมที่กางจากจุดศูนย์กลางโลกจะมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดสอง องศาเช่นกัน โดยใช้คุณสมบัติของมุมแย้ง และระยะทางจากเมืองอเล็กซานเดรียถึงเมืองไซรีนีมีระยะทางประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร จากนั้นเทียบอัตราส่วนมุม เจ็ดจุดสอง องศา หารด้วย สามร้อยหกสิบ องศา มีค่าเท่ากับระยะทาง แปดร้อย กิโลเมตร หารด้วยความยาวเส้นรอบวงทั้งหมดของโลก ทำให้ได้ค่าความยาวเส้นรอบวงของโลกมีค่าเท่ากับ สี่หมื่น กิโลเมตร ในปัจจุบันสามารถวัดค่าได้ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดสิบหก กิโลเมตร แต่วิธีการนี้ของ Eratosthenes มีหลายเงื่อนไขและมีความยากในข้อจำกัดที่ต้องรอเวลา ในสมัยนั้น Eratosthenes ยังมีการวัดระยะระหว่างสองเมืองด้วยการนับก้าว ซึ่งเป็นการที่ไม่น่าเชื่อถือ การวัดด้วยวิธีนี้ในสมัยนั้น จึงทำให้วิธีการวัดของ Eratosthenes ไม่เป็นที่นิยม ถัดมาอีกประมาณ หนึ่งพัน ปี ในอาณาจักรเปอร์เซีย นักคิดอบูเรฮัน อัลบิรูนี ซึ่งถือเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ยิ่งใหญ่แห่งเปอร์เซีย โดยอัลบิรูนีได้เสนอวิธีการวัดความสูงของภูเขา ซึ่งใช้การวัดจากสองตำแหน่งที่มีระยะห่างกันดี ทำให้ได้มุมต่างกัน ในการหาความสูงของภูเขาจากสมการในกรอบสีแดง จากนั้นอัลบิรูนีได้ต่อยอดไปสู่การหารัศมีโลก โดยขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขา และหามุมก้มโดยมองไปที่ขอบฟ้า โดยแนวเส้นที่มองไปที่ขอบฟ้าจะทำให้เกิดมุมตั้งฉากดังภาพ จากนั้นอัลบิรูนีได้ทำสมการที่สามารถคำนวณรัศมีโลก โดยมีค่าเท่ากับความสูงของภูเขาหารด้วยเศษฟีลบหนึ่ง จากวิธีการนี้ต้องใช้ภูเขาที่มีความสูงมากๆ และเครื่องมือวัดที่มีความแม่นยำ ในปัจจุบันได้มีการวัดมุมก้มจากเครื่องบินที่บินด้วยความสูง สิบสองจุดสอง กิโลเมตร และก้มที่ขอบฟ้ามีค่าเท่ากับ สามจุดห้าสี่ องศา เมื่อนำไปแทนค่าได้รัศมีโลกประมาณ หกพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร โดยวิธีการนี้สามารถทำได้ง่ายกว่าวิธีการของ Eratosthenes จากตัวอย่างของนักคิด Eratosthenes และอัลบิรูนีได้แสดงให้เห็นว่าการเพียงแค่ใช้ตรีโกณในการหาเส้นรอบวงของโลกและรัศมีของโลก พร้อมด้วยวิธีการในจินตนาการถึงลักษณะในการแก้ปัญหา ก็สามารถหาค่าที่เราต้องการได้จากคณิตศาสตร์ที่มีอยู่ในสมัยนั้น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ สวัสดีครับ